อุบาทอยู่ใจจ้องตัวนี้เป้ แม่มแกพอเปล่าแกไม่ก็วัน คนมาเลยนั่งแก่ๆก็อีเล่ไว้เลยจับมาจับโบมั่งไม่อุบาทจังเรื่อง นี่ก็เรียกว่าแกเปล่าเจ้าหลอกกอ แรกจับมาไม่เป็นสักคำ แล่งแล่งแล่งทำมาแล้วดึงคอยกวัง คนแก่ๆอย่างมั่งเนี่ยคนแก่ๆลำเรือปลาเนื้อหอบรับเม็ดแล้ว ยังเด็กๆไปอะ กูไม่กูปลาเตดกูหกตายโอ้ไง มึงหนังรวดป่าหุ้งไงหลงดา เออเรากูไม่กว้าง เปล่ารวดแต่ตะวัน ยายมุดโตอ่ะปลายายมุดโต แล้วผมลาแม่นะครับ ก็ให้โชคดีลูกนะก็ให้แปรตาหนามาน ไปดีมาดีลูกเออครับแม่ผมลาแล้วครับไปพี่แก้วพี่ทองพี่ไข่ เรียกกับผมมายาวปลาบัวครับ เออสวยกันทำมาหากินลูกนะที่แก้วกับผมไม่ต้องห่วงกับผมกับน้องปู่จะทำมาหากินจะทำหาจางได้เงินได้ทองผมให้จนเป้กับผมไม่จะทำอะไรลูกเมียเยี่ยย่างกับมาไม่ชีวิตผมเจ้าจะควักปากควักพุงเนี่ยครับเออดีเลยเลยลูกครับ แล้วก็ผมก็ ลา ลาลาลาปะบัวเออโชคดีนะลูกก้อยนะ ให้โชคดีทำดีอุดมูกนะตายโอ่งแล้วแล้วทำดีอุดมูกกัน <coughs> ยืมตังค์รอยดิ อ่ะโยกยืมแต่ว่านี่ห้าสิบไม่ให้เสีย ให้รอยตา ครับผมได้เงินเดือนผมมาเจอหน้า ผมให้ไอ้ดอกกันนั้นอาทิตย์ไอ้ดอกเป็นเป็นเป็นรอยดังนั้น แล้วถ้าเตือนไม่ให้อาทิตย์นี้อาสักอาทิตย์นี้กว่าป้าเอออาทิตย์นู้นก็พลินพลินพลินเออทำไรผม แม่บินแล้วจัดลูกไอ้จ้าหัว รำคำซ้อนบานดาได้ลาจาก โอ้หรือแล้วลาจาก รับคำสอนมารดามาใส่กล่าวและรีบก้าวแล้วใน ตอนนี้ไปปรึกษี ถึงจอนทองตอนเช้าเจ้าโมงตีเก้าธานีผู้เวียงและตอนเที่ยงวัน พอตอนเที่ยงวันเก้าธานีผู้เวียง ตอนเที่ยงวัน ถวายบังคมพระเจ้าค่ะฝ่าบาท เออสวัสดีพ่อหนุ่ม ไหว้บังคมพระเจ้าค่ะ แล้วการถวายบังคมบรมบาท พอลือบรมบาท เดี๋ยวกราบถวายบังคมบรมบาทพระราชมีความค่อยตามใจ ถวายบังคมพระเจ้าค่ะฝ่าบาทเออสวัสดีพ่อหนุ่ม กราบถวายบังคมพระเจ้าค่ะ เออสวัสดีทุกคนนั่งสิ กราบถวายบังคมพระเจ้าค่ะ อืม ขอบใจนาย ไหว้บังคมพระเจ้าครับ ก็ว่าพระเจ้าค่ะ กูใช่จะยิ่งอะไรขาเบลอตายโห้งมึง เราชื่ออะไรเหรอ ที่มาที่นี่ต้องการจะมาสมัคร งานใช่ไหมล่ะ พระเจ้าค่ะฝ่าบาท ข้ากระหม่อมได้รับทราบข่าวเมื่อคืนนี้เอง ว่าองค์ราชาที่นี่จะประกาศรับสมัครผู้กล้าหาญ ไม่จำกัดความรู้ไม่จำกัดวัย ก็กระหม่อมจึงอยากจะมาสมัครงานพระเจ้าค่ะ ชื่ออะไรนะเราอะ ชื่อภูรีพระเจ้าค่ะ นามสกุลอะไรณจอมทองพระเจ้าค่ะ จบการศึกษาชั้นไหนอะ จบมัธยมปลายพระเจ้าค่ะ คนโน้นชื่ออะไร ชื่อไข่พระเจ้าค่ะ ชื่ออะไรนะ ชื่อไข่พระเจ้าค่ะ นามสกุล ซักจองพระเจ้าค่ะ แล้วจะเจอก็บาดหลวกแล้ว นามคุณหูบาดปรับฝน จบการศึกษา ปอปอร่องหลุนแหลกพระเจ้าค่ะ จบปสอง พระเจ้าค่ะ แล้วทำไมไม่เรียนให้จบป หกล่ะ เที่ยงกับครูพระเจ้าค่ะ เถียงกันเรื่องอะไร ครูตามถึงเรือนเลยครับ ตามไม่ไปโรงเรียนเหรอ ไม่ผมรักเกลือครูนี่ครับ อ้าว แล้วคนหลังนะชื่ออะไร เจอที่แก้วพระเจ้าค่ะ นามตระกูล แมวเคิด จบการศึกษา หยุนเดียวจะไปก้อยพระเจ้าค่ะ จบปสองเหมือนกัน กับจ้องคนเสจัน แล้วในคนหลังยศต้องไปแล้วค่ะ นามตระกูลนามกุลพระราชทานไปแล้วค่ะเอาเหรอ นามตระกูลอะไรอ่ะ สุจิระปรินิพุตตัมปิไปแล้วค่ะ นามสกุลอะไรนะ นามสกุลอะไรก็ไอ้แกกูจำไม่ถูกแล้ว แหมอีเบหิจักกาเลหิกันในใจปลิด อ๋อนามสกุลพระราชทานจบการศึกษาจบเอ่อปริญญาเอกจากสหรัฐอเมริกาพระเจ้าค่ะออกฟอร์ดพระเจ้าค่ะ เขาจบออกฟอร์ดนะครับจบออกฟอร์ดพร้อมอภิสิทธิ์กับ เนี่ยจะบูแล้วนะ โอ้ได้เป็นด็อกเตอร์นะได้รับปริญญาเอกครับ ทำปริญญาเอกอยู่สหรัฐอเมริกาแปดปีพระเจ้าค่ะ แล้วต่อจากนั้นมาต่อปริญญาโทเมืองจีน อยู่บงคนอยู่บนทนอยู่นานอยู่ เจ็ดปี พอจบปริญญาโทแล้วมาต่อปริญญาตรีอยู่ที่อังกฤษแล้วสิบสองปี พอจบปริญญาตรีที่อังกฤษแล้วมามาเป็นนักศึกษาผู้ใหญ่อยู่วัดควร ไม่มันจัด มันก็เกลียดกันมาหลายก็ยัง เดี๋ยวปีนั่นจะเรียนปริญญาเอกคนไหนต่อคือ ก็เลยมาเอกมาโตมาตรีอะไรจับใจโบด้วย ฝ่าบาทพระเจ้าค่ะไอ้งานนี้ไม่จำกัดความรู้ไม่จำกัดวัยอย่างที่เธอรู้มานั่นแหละภูรี แต่เธอรู้ไหมล่ะว่างานที่ฉันจะให้ไปทำมันเกี่ยวกับอะไร ยังไม่ทราบเลยพระเจ้าค่ะ อันฟังนะภูรี คือฉันมีลูกสาวอยู่คนหนึ่งชื่อพระธิดาวราพร สองปีกว่าแล้วที่ลูกสาวเราไปแต่งงานกับราชโอรสของนครอวันตี คือเจ้าฟ้าชายจักริน สองปีกว่าที่ลูกเราไปลูกเราไม่เคยกลับมาเยี่ยมเราแม้แต่สักครั้ง มีแต่จดหมายมาก็เท่านั้น ถ้าจดหมายธรรมดาเราก็ไม่กังวลอะไรหรอก และในจดหมายทุกฉบับจะต้องกำชับกำชาว่าห้ามคนเมืองนี้ไปเยี่ยมแม้แต่เราก็ไปเยี่ยมไม่ได้ อ้าว ไงเป็นอย่างนั้นแล้วพระเจ้าค่ะฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เธอบอกว่าเธออยู่สุขสบายดี ไม่ต้องไปเยี่ยมเธอจะกลับมาเยี่ยมเราเอง แต่จนแล้วจนรอดลูกเราก็ไม่เคยกลับมาสักครั้ง ทำให้เรากังวลว่าลูกเราจะอยู่สุขสบายดีอย่างที่เขาเขียนจดหมายมาหรือเปล่า แล้วเหตุผลคนไรที่เราไปเยี่ยมไม่ได้ เราคิดถึงลูก เราเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวมาตลอดเรารักลูก ลูกไม่เคยจากอกเราไปนานถึงขนาดนี้นี่สองปีกว่าแล้วมันผิดวิสัยแล้วล่ะ ฝ่าบาทพอจะมีพระบรมฉายาลักษณ์พระธิดาบ้างไหมพระเจ้าค่ะมีเดี๋ยวให้เด็กจัดให้ ตามไปดูความเคลื่อนไหวของลูกเรา เป็นนักสืบลูกเราอยู่ในเมืองอวันตีสุขสบายดีไหม อยู่ดีมีสุขหรือเปล่าและทำไมเหตุผลอะไรจึงมาเยี่ยมเราไม่ได้ และเหตุผลอะไรเราไปเยี่ยมเธอก็ไม่ได้ พระเจ้าค่ะ สำหรับเงินเดือนจะจะพิจารณาขั้นแรกให้พวกเธอ หกพันบาทต่อเดือนต่อคนพอใจไหมล่ะผู้ดี พอใจพระเจ้าค่ะ ก็ผมทำงานไม่ได้หวังเงินหวังทองอะไรนักหรอกพระเจ้าค่ะ เพียงแต่รับใช้เบื้องพระยุคลบาทกระหม่อมก็ภูมิใจในวงตระกูลแล้วพระเจ้าค่ะขอบใจมากผู้ดีพระเจ้าค่ะ และไข่ละหกพันพอไหม ด้วยแล้วครับพอเอาหมาก็ไม่ได้จ่ายใจแม็กเพื่อนยืมเปล่าๆไอ้เคย แม่งกูประตวงแตกไปแล้วแล้วไปนี่ แต่ประตวงใจเราก็ก็ก็ยืมไม่ไม่เคยกูเลย ไอ้รู้ตัวอย่าหัดยืมจะจะเปื่อนนะ ยืมเดี๋ยวพอก็แรงเดี๋ยวไม่ให้ โอ้ยืมให้ยืมให้ให้กันใส่ห้องแล้วกูยืมมาทุกคนนู้ ฝ่าบาท อันกระหม่อม จะปฏิบัติหน้าที่ไปเจ้าค่ะทำให้ดีที่สุดในแก้วพอไหมล่ะหกพันลุยแล้วกับหกพันเอาไปนั่นมันชึกแล้ว ในทองล่ะหกพันในประวัติเศรษฐกิจนี้มันไม่คุ้มกับ ค่าแรงขั้นต่ำมันขึ้นหกร้อยอยู่นี่รัฐบาลนี่ให้อยู่ดู ว่าหกร้อยถึงอะไรที่เดือนเท่าเลย เท่าไรแก้วไม่รู้ มึงคูณเขาเลยจ้ะ หกร้อยคูณสามสิบ หก หก หกหนึ่งหกหกสองยี่แปดหกสาม หกสามยี่ห้า อาจารย์ครับถ้าผมขอสักนิดก็ได้ไหมครับ พอแล้วพอแล้วพอไปพอมากับเศรษฐกิจกับเศรษฐกิจก็เขาแกงจานอาทิตย์แล้ววันนี้ เด็กนายกตู้เป็นรัฐบาลอีจนไงตายห้องแม่บนกันตายห้องคนคน ผมจะตาเป็นเหียบกริบ เหียบกริบไอ้เขาโรยเนี่ยมึงจื้อลูกตู แล้วทองคิดว่าเท่าไหร่พอออกพันหน่อยครับ แล้วเท่าไหร่พอพอได้ ถึงพอได้ เดือนเดือน แล้วได้แค่แก้ว พอได้ถึงเดือนสามพันแล้วครับ ครึ่งเดือนสามพันครับสองคนครับเบิกเงินเดือนสองคนตามตามนโยบายนายกเชษฐาครับเบิกเงินเดือนสองคนครับครึ่งเดือนสามพันพอครับ ออกพันไม่เอาเอาครึ่งเดือนสามพัน แม่งเดี๋ยวมันบวยกี้ดำคลิปนี่ อันโอเคตามนี้ในทองเฮ้ยอะไรแก ช่วยเอาสาวกูไม่ได้เลยกูจะด็อกเตอร์ดูไอ้พ่อใจด็อกเตอร์ ไอ้ชมโตเขียว กูเรียกไอ้กอดทึ่งแล้วไอ้เจ็บกูจะต่อยห้องหรอแล้วกูต่อยห้องหรอแล้ว ขอบใจมากนะภูรีทำงานได้เต็มที่นะ ตอนนี้เรามีงานทำแล้วนะพี่ ไม่ใช่คนเลงแล้วนั่นเรามีงานแล้วนั่นมีหน้าที่การงานแล้วนั่น เป็นนักสืบป่ะป้าแก้ว นักสืบนะเรานะเออนักสืบ ก็เรียกว่าโคนั่นไหนเบลอโอ้ก็อยู่จากจึงโคนั่น การจะเป็นนักสืบมันไม่ได้งานหายนายแก้วนะกูบอกให้รู้ต้องมีประสบการณ์การมีประสบการณ์ต้องศึกษาการศึกษาต้องมีวิธีเข้าใจไหมการที่เราจะก้าวไว้ถึงคนสุขจนสุขจันทร์เพื่อจะลวงความลับก็เราต้องมีวิธีการใช่ไหมแก้วเข้าใจไหมเข้าใจไหมเฮ้ยนักอู้แรงจี กูนวกอย่างแบบแม่มูชีแหละตรงนี้แรง นะว่าตรงก็แรงทุกกับแกมัน การที่เราจะเข้าถึงทุกคนทุกชนทุกชั้นตั้งแต่ พวกข้อสารจนถึงนายกรัฐมนตรีนี่ เพื่อจะลวงความลับกันมันไม่ใช่ง่ายนะ เพราะฉะนั้นเป็นอะไรดีเรา ไม่รู้วันกูก็เป็นไม่โตกัน เป็นนักสืบอย่าให้เขารู้ว่าเราเป็นนักสืบแหละ ก็เราเขียนป้ายติดไปเลยไอ้ไก่ ติดไปข้างหน้าออกว่าเราไม่ใช่นักสืบนะเราเป็นสายลับสายอ่ามันได้ตายโหงแน่นอนเกี้ยวมันจุ้งตมมันจึงจ้องขอดด้นกว่าไอ้ตองนี้ ครับเราพร้อมที่จะทำงานครับ เราจะต้องเป็นศิลปิน เพื่อให้เข้ากันได้กับบุคคลทุกชั้น ศิลปินเป็นอะไรวะ กูเป็นไม่โตกัน เดินนั้นเป็นโดรา กูมันเป็น นักร้อง บ่าวตองนั้น เราเราว่ากูเป็นนายกกันนะอ่ามันไม่เกี่ยวกับศิลปิน มันไปกันแล้วพี่ เรานั่งปรึกษานโยบายหรือการใช้หัว กำลังปรึกษานโยบายการใช้หัวที่มืดมวยพอมีปีนาทีสว่า เห็นตะวันเวลาปรึกษาพลางออกเดินทางหาข้าวแล้วก้าวพาเดิน พอก้าวพาเดินเดินทางออกหาข้าว พอก้าวพาเดิน เราจะย้อนรอยถอยกลับมายังนครอวันตีอีกครั้งณตำหนักของเจ้าฟ้าชายจักริน สองยามของคืนนี้พระองค์ไม่สามารถบรรทมหลับได้ เพราะหวนคิดถึงการวิวาแปลกประหลาดที่เสด็จพ่อบังคับให้แต่งงาน โดยที่เขาไม่มีความรักใคร่ใยดีในตัวของเจ้าสาว สองปีกว่าที่เจ้าฟ้าชายแต่งงานมาเนี่ย เขาไม่มีความสุข เขาไม่เคยร่วมเตียงกับหล่อนไม่เคยแตะเนื้อต้องตัวเธอแม้กระทั่งปลายนิ้ว พระองค์คิดว่าถ้าขืนอยู่ต่อไป คงจะไม่มีผลดี คืนนี้จะต้องตัดสินใจทำอะไรสักอย่างลงไปแล้ว จะย้อนรอยต้อยลังถึงวังหลวง โอ้ยถึงวังหลวง